เรานำตัวน้ำยาของเราชุดนี้มาฉีดพ่น เนี่ยเพื่อนไปลองทำดูก็ได้นะครับมันได้ผลดีจริงๆพอตอนเช้ามาดูโอ้โหหงายท้องหงายท้องเต็มตรงนี้เลยนะครับสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆนะครับสวัสดีพี่น้องสมาชิกในกลุ่มเกษตรของพวกเรานะครับวันนี้ก็มาเจอกับสาระความรู้ดีๆในเรื่องของวิชาการเกษตรกันอีกแล้วเนาะวันนี้มาเจอในเรื่องของวิธีการกำจัดหอยทากขึ้นบนกระถางเนาะ สำหรับใครที่ปลูกผักแล้วกระถางมีขนาดเตี้ยๆแบบนี้เนาะสไตล์ที่ผมทำนะครับเพื่อนๆผมว่าคงต้องคงต้องเคยเจอกับปัญหาเรื่องหอยทากแน่นอน เนาะมันจะไต่ขึ้นได้นะครับกระถางชุดนี้อยู่ประมาณคืบหนึ่งเอง เขาจะไต่ขึ้นได้นะครับไต่มากิน ผมโดนกินไปรอบหนึ่ง ไหนจะให้ดูกระถางผักชีของผม โดนกินไปรอบหนึ่งมันจะเป็นกระถางเนี่ย หายไปซีกหนึ่งนะครับ ก็เลยมาทำวิธีการกำจัดหอยทากนะครับกำจัดหอยทากไม่ได้ทำกับต้นพืชนะทำกับขอบขอบกระถางชุดนี้นะครับ อย่างที่เห็นผลที่ได้ก็คือยังเหลือเต็มทีนี้ ไม่มีปัญหาเรื่องหอยทากขึ้นมากินผักเลย เนี่ยขนาดผมเอามะเขือเทศมาล่อนะยังไม่มีมากินนะครับ แสดงว่าได้ผลดีเนาะวันนี้ก็เลยจะมาแบ่งปันวิธีการทำนะครับทำง่ายๆใช้เพียงแค่สิ่งของที่มีอยู่ในบ้านของเราเนี่ยแหละนำมาทำให้เกิดประโยชน์นะมามาดูกันว่าใช้อะไรบ้างนี่เพื่อนๆไปเอาตัวตัวนี้มาเลย กะปินี่ กะปิ แล้วก็น้ำยาล้างจาน แล้วก็ตัวหนึ่งก็คือเกลือนะครับใช้เพียงแค่สามตัวแค่นี้เนาะมาเรามาเริ่มกันเลยนะครับ กะปิเราจะใช้ประมาณหนึ่งช้อน ประมาณนี้ ทำการละลายกะปิก่อนนะอันดับแรกนะครับทีแรกผมว่าผมจะละลายละลายกะปิให้เสร็จก่อนนะ ค่อยมาทำแต่ให้เพื่อนได้เห็นก่อนเลยว่า ให้เพื่อนได้เห็นแล้วก็ได้ทำตามกันได้ถูกวิธีเนาะ ทำการละลายกะปิเดี๋ยวเรารอสักพักก่อนนะรอให้กะปิเขาเริ่มละลายก่อนนะครับ อพอทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะครับตัวกะปิของเราก็ละลายได้ทีแล้วนี่ ละลายแบบนี้นะ ขั้นตอนต่อไปนะครับใช้เกลือ หนึ่งช้อนแกง ใส่เข้าไป แบบนี้ใส่เข้าไป ใช้เป็นน้ำยาล้างจาน น้ำยาล้างจานของผมหมดพอดีเลย หนึ่งช้อนแกงเหมือนกันใส่เข้าไป ทำการคนผสม ส่วนผสมให้ละลายดี อ่ะถ้าส่วนผสมของเราละลายดีแล้วใช่ไหมขั้นตอนต่อไปมาเรามาเตรียมอุปกรณ์นะครับ ใช้น้ำประมาณครึ่งลิตรนะผมเติมน้ำให้ก่อน น้ำประมาณครึ่งลิตรบิ๊กเกอร์ของผมชุดนี้อยู่ที่ครึ่งลิตรพอดีนะครับ น้ำครึ่งลิตรแบบนี้ นำตัวน้ำยาของเราชุดนี้ ที่เราจะนำไปกำจัด นะเกลือลายเดียง ที่เราจะนำไปกำจัดหอยทากนะครับ ใช้ หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะนะ สามก็ได้นะครับ คนละลาย เนี่ยเสร็จแล้ว เดี๋ยวช่วงท้ายผมจะมาแนะนำวิธีการเก็บนะต่อไปทำการกรองนะครับกรองนำไปฉีดพ่น ทำการเทกรองไปเลย นี่เราก็ได้แล้วตัวน้ำยานะครับ ต่อไปเรานำมาใส่กับสเปรย์ฟอกกี้ เทใส่ไปเลย หอยทากขึ้นกระถาง ฉีดครั้งเดียวนะครับตอนเย็นมาดูก็ได้ ตอนเช้าตอนเช้าเพื่อนๆมาสังเกตดูก็ได้นะครับจะนอนหงายท้องแง้งเลย ถ้าสวนใครมีเยอะจะเห็นเยอะเลยแหละนะครับ เนี่ยเสร็จแล้วกำจัดหอยทาก มาเคยรู้จักวิธีนี้หรือเปล่าไปไปดูกันว่ามันจะต้องใช้อย่างไรวิธีการที่ผมทำนะครับเวลามีหอยทากขึ้นมากินต้นพืชของเราบนกระถางใช่ไหมเรานำตัวน้ำยาของเราชุดนี้มาฉีดพ่น ฉีดคลุมไปเลย ฉีดตามกระถางอย่างนี้ ฉีดในบริเวณพื้นที่นะครับ สูตรนี้ยังสามารถไล่ได้กระทั่งมดนะครับ เนี่ย ฉีดคลุมนี้เลยนะครับ ทำไมไม่รดราดเอาล่ะ ตัวน้ำยาของเรามีส่วนผสมของเกลือใช่ไหม ตัวเกลือมันอาจจะไปทำให้รากพืชของเราเกิดอันตรายได้นะครับแต่ตัวกะปิอ่ะมันเป็นไคโตซานช่วยในการเร่งรากของพืชของเราอยู่แล้วเนาะเราก็ฉีดฉีดเข้าไปให้มันแปะเกาะกับตัวกระถางแบบนี้ อย่างเช่นในซอกหลืบใช่ไหมเราก็ฉีดเข้าไปนะครับ หอยทากเวลามันได้กลิ่นของกะปินะมันจะขึ้นมากิน พอกินเสร็จปุ๊บนะครับตัวเกลือมันจะไปดูด ตัว เขาเรียกว่าน้ำอยู่ข้างในหอยทากนะครับพอน้ำในหอยทากมันไม่มันไม่คงที่ มันก็ทำให้หอยทากอะน็อกเนี่ยเพื่อนไปลองทำดูก็ได้นะครับมันได้ผลดีจริงๆเนี่ยก็หลังจากแต่ก่อนนะครับมันขึ้นเต็มเลยนะผมก็ทำการฉีดนี่แหละ โดยไม่ได้ฉีดใส่ต้นพืชนะครับฉีดใส่กระถาง แล้วก็ฉีดใส่บริเวณด้านล่างนะครับ เนี่ยแบบเนี้ย หอยทากมันก็จะมากินก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับในการกำจัดหอยทากเนาะ เนี่ยอย่างเช่นต้นเคียวชุดนี้ ผมปลูกลงกระถางไอ้ลงลงดินอยู่นะ แล้วมีฟางด้วยเพื่อนๆคิดว่าหอยทากมันจะชอบไหม ไม่เหลือนะครับรอบแรกที่ทำที่ทำการปลูกต้นเล็กๆนะขึ้นมาเต็มนะครับผมก็ทำการฉีดนี่เลย ฉีดลงกับฟาง ฉีดลงนี่เลยนะครับ พอตอนเช้ามาดูโอ้โหหงายท้องหงายท้องเต็มตรงนี้เลยนะครับ ได้ผลดีนะได้ผลดีมากๆเลยเนาะ อืมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะไล่ฉีดให้ทั่วสวนเลย กับวิธีการกำจัดหอยทากนะครับเป็นวิธีการง่ายๆเนาะไม่ได้ยาก เอ่อใครอยากรู้เรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาสอบถามกันได้นะอยากรู้วิธีการปลูกผักต่างๆนะครับ วิธีการขยายพันธุ์วิธีการกำจัดแมลงกำจัดหนอน ก็สามารถคอมเมนต์มาสอบถามกันได้เนาะ วันนี้ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนสมาชิกในกลุ่มของพวกเราไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมนะฝากกดไลค์ฝากกดติดตามนะครับฝากกดแชร์ไปด้วยผมยังมีวิธีการทำเกษตรวิธีการปลูกผักอีกหลากหลายรูปแบบมากที่จะรอนำเสนอให้เพื่อนได้ดูกันนะครับ เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะวันนี้ขอตัวลาไปละขอบคุณทุกการกดไลค์กดติดตามนะครับสวัสดีครับ ส่วนวิธีการนำไปเก็บ เอาไว้ใช้ต่อนะครับ ทำแบบนี้นะ หาเป็นขวดน้ำมาแบบนี้นะครับ แล้วก็เทใส่ขวดน้ำ ฉีดในซอกในซอยบ่อยๆนะครับ มันสามารถกำจัดหอยทากได้ดีมากๆนะครับ แล้วสวนของเพื่อนจะไม่มีหอยทากอีกต่อไปเลย เป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับดีๆนะครับที่นำมาแบ่งปันกันวันนี้เนาะ